มอบความสุขทุกครั้งด้วยหนังสือวันนี้มากับเสียงฉึกฉัก ฉึกฉัก เอ๊ะเป็นเสียงอะไรนะเดี๋ยวให้ดูรูปแวบหนึ่งแล้วลองทายกันแวบเสียงฉึกฉัก ฉึกฉักวันนี้มากับนิทานเรื่องฉึกฉัก ฉึกฉักเสียงของรถไฟนี่เองเรื่องโดยตุ๊ปปองภาพโดยโอมรัชเวทพร้อมแล้วไปฟังกัน ฉึกฉัก ฉึกฉักเรื่องโดยตุ๊ปปองภาพโดยโอมรัชเวท ฉึกฉัก ฉึกฉึกฉักฉักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ แมวน้อยเหมียวเหมียวมักมักแมวน้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟ ฉึกฉัก ฉึกฉึกฉักฉักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ หมาน้อยบ๊อกบ๊อกบักบักหมาน้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟ ฉึกฉัก ฉึกฉึกฉักฉักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ ช้างน้อยแปรนแปรนปักปักช้างน้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟ ฉึกฉัก ฉึกฉึกฉักฉักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ เสือน้อยฮกฮกฮักฮักเสือน้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟ ฉึกฉัก ฉึกฉึกฉักฉักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ กบน้อยอบอบอักอักกบน้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟ ฉึกฉัก ฉึกฉึกฉักฉักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ ไก่น้อยกุ๊กกุ๊กกักกักไก่น้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟ ฉึกฉัก ฉึกฉึกฉักฉักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ นกน้อยจิบจิบจักจักนกน้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟ ฉึกฉัก ฉึกฉึกฉักฉักทุกตัวน่ารักมาขึ้นรถไฟ ปูนปูนฉึกฉึกฉักฉักใครเนาะน่ารักมาขึ้นรถไฟ แล้วเด็กๆล่ะอยากขึ้นรถไฟหรือยังลองมาดูซิรถไฟของเราเนี่ยมีใครขับรถไฟนะมีคุณหมีมีคุณแมวมานั่งคุณหมาคุณช้างคุณเสือคุณกบคุณกุ๊กไก่และคุณนก สีของรถไฟเรียงตามอะไรเอ่ยเรียงตามสีของวันใน1สัปดาห์ด้วยเห็นไหมในนิทานสำหรับเด็กไม่ได้ดูแค่เรื่องอย่างเดียวอยากให้ทุกคนหัดดูภาพประกอบด้วยแล้วเราจะเห็นอะไรที่ซ่อนไว้ในหนังสือนิทานเดี๋ยวไปดูกิจกรรมสนุกๆกันครับบรุน ปูนปูน เดี๋ยวเรามาทำรถไฟขบวนยาวกันอุปกรณ์ไม่มีอะไรเลยครับง่ายๆมีแค่กรรไกร และกระดาษถ้าหากระดาษสีที่ยาวหรือกระดาษอะไรก็ได้ที่ยาวๆนะครับ ใช้ได้เลยเริ่มจากได้ยาวๆมาแล้วเราก็พับครึ่ง พับครึ่งเลยแล้วก็พับครึ่งอีก แล้วก็พับครึ่งอีกทีหนึ่ง พอให้ได้รู้สึกว่านี่คือไซส์ของตู้ขบวนรถไฟตู้ขบวนรถไฟไม่ใช่โบกี้เนาะเราจะไม่เรียกว่าโบกี้แต่เราจะเรียกว่าตู้รถไฟเราก็จะได้กระดาษอย่างนี้มาแล้วเราก็ ถ้าใครยังไม่ถนัดก็ให้วาดรูปตู้รถไฟไว้หรือว่าถ้าใครมั่นใจก็ตัดได้เลยเดี๋ยวพี่มูจะลองตัดให้ดูเป็นตัวอย่าง ตัดตู้รถไฟนะมันต้องมีสายต่อกันก่อนปื๊ดแล้วก็มีตัวขบวนยาวๆตู้เป็นตู้รถไฟไว้สำหรับให้คนนั่งเด็กๆเคยขึ้นรถไฟไหมถ้าใครขึ้นรถไฟก็จะรู้ว่าลักษณะของตู้รถไฟเป็นอย่างไร ตัดชึบ ให้หลุดออกจากกันเลย วางไว้ก่อน ได้หลังคามาละเดี๋ยวต่อไปต้องทำล้อ ต้องทำล้อรถไฟนะ เปิด ล้อรถไฟก็เป็นครึ่งวงกลม ล้อเอากี่ล้อดีเอา3ล้อละกัน2ล้อละอีก1ล้อ เปิด ตัดกระดาษชึบ แล้วเรากางออกมาดูซิว่ารถไฟของเราจะยาวขนาดไหนปืดปืดโอ้โห ได้รถไฟยาวเปื่อยเลยยาวเฟื้อยเลยนี่รถไฟของเราขบวนยาวแล้วคราวนี้เราก็ต้องทำหัวรถจักรก่อนเราก็หยิบอันแรกขึ้นมาเราค่อยๆตัดทำเป็นหัวรถจักร หัวรถจักรต้องมี ปล่องไฟด้วยเราก็ตัดเป็นปล่องไฟ แล้วก็มีที่นั่งสำหรับคนขับ เราก็ได้หัวรถจักรแล้วฟูยาวเฟื้อยเลยรถไฟขบวนยาวเอ๊ะ เรามีรถบรรทุกสินค้าสักอันหนึ่งนะเอาอันสุดท้ายเป็นรถบรรทุกสินค้าเราก็ตัดข้อต่อสุดท้ายออกด้วยเราก็ทำเป็นรถบรรทุกสินค้ารถบรรทุกสินค้าก็ต้องสั้นหน่อย ตัดเลยแล้วก็ ชึบ ชึบ เราก็จะเห็นว่าเป็นเหมือน สามเหลี่ยมเอาไว้บรรทุกสินค้า นี่ไงนี่ไง รถไฟขบวนยาวของเรามีหัวรถจักรมีตู้โดยสารแล้วก็มีขบวนสินค้าด้วยฉึกฉึกฉักฉักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ ยังไม่จบแค่นี้นะเดี๋ยวจะชวนพี่ใหม่กับพี่หวานมาเล่นสนุกสนุกกับกิจกรรมขึ้นรถไฟด้วยกัน ไปดูกันเลยครับ ฉึกฉักฉึกฉึกฉักฉักเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าถ้าจะชวนเด็กๆขึ้นรถไฟไปสนุกกันเราจะชวนเด็กๆขึ้นรถไฟยังไงฉึกฉักฉึกฉึกฉักฉักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ น้องใหม่ใหม่ๆมักมักน้องใหม่น่ารักมาขึ้นรถไฟน้องใหม่ขึ้นรถไฟไปด้วยกันไหมจ๊ะ
ไปค่ะ
น่ารักจังเลยมาน้องใหม่มาขึ้นรถไฟกันน้องใหม่ถือหนังสือไว้เดี๋ยวเราจะเกาะกันไปนะฉึกฉักฉึกฉักปูนปูนฉึกฉักฉึกฉักปูนปูน เฮ้ยเราไปชวนน้องหวานขึ้นรถไฟกันดีกว่าน้องใหม่ต้องเป็นคนชวนแล้วล่ะ
ฉึกฉักฉึกฉึกฉักฉักใครหน่อน่ารักมาขึ้นรถไฟ น้องหวานหวานหวาน
วักวัก
วักวักใครหน่อน่ารักมาขึ้นรถไฟน้องหวานไปด้วยกันไหมจ๊ะ
แล้วน้องหวานก็ถือรถไฟแล้วขบวนรถไฟของเราก็จะไปหาเด็กๆมาขึ้นรถไฟกันปูนปูนฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉักเด็กๆอยู่ไหนนะ กิจกรรมที่เราเล่นฉึกฉักฉึกฉักกันเรียกว่ากิจกรรมบทบาทสมมุติสมมุติอย่างไรสมมุติว่าตัวคุณครูเป็นหัวรถจักรคุณครูถือหนังสือ เดินนำหน้าขบวนเน้นว่าคุณครูควรจะถือหนังสือทุกครั้งเพื่อให้เด็กๆเห็นว่าหนังสือเป็นสื่อที่นำความสนุกนำความสุขมาให้เขาในห้องเรียน เมื่อเด็กๆสลับสับเปลี่ยนมาเป็นหัวรถจักรก็อย่าลืมให้เด็กๆได้ถือหนังสือมีเวลาจับหนังสือแค่เด็กๆได้จับหนังสือนั้นเท่ากับว่าเด็กๆได้มีเวลาส่วนตัวของเขาในการอยู่กับหนังสือเล่มนั้นด้วยเมื่อมีโอกาส ให้เด็กๆได้ไปอ่านหนังสืออิสระเด็กๆอาจจะหยิบฉึกฉึกฉักฉักกลับขึ้นมาอ่านก็ได้เวลาเล่นบทบาทสมมติขอให้คุณครูเชื่อว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงๆสิ่งนั้นเป็นจริงๆแล้วค่อยๆทำกิจกรรมกับเด็กๆไปฉึกฉักฉึกฉักทำกิจกรรมแบบนี้ควรทำซ้ำ3ครั้ง5ครั้งใน1สัปดาห์หรือแล้วแต่การจัดกิจกรรมของครูเวลาเลือกเด็กๆขึ้นมาให้เด็กหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนเด็กๆไปเพื่อให้เด็กๆคนหลังๆสลับมาเป็นคนหน้าๆคนหน้าๆสลับไปเป็นคนหลังๆเด็กๆจะได้ไม่รู้สึกว่าคุณครูเลือกตามเลขที่คุณครูเลือกตามที่รัก หรือเลือกตามอำเภอใจแต่คุณครูแค่สุ่มเอาเพราะฉะนั้นไม่ควรเล่นกันครั้งเดียวเล่นบ่อยๆเด็กๆยิ่งจดจำคำจดจำภาษาจดจำเรื่องราวได้ดีและเด็กๆก็จะได้ภาษาที่ดีติดตัวไป ฉึกฉึกฉักฉัก ไปดาวน์โหลดได้ที่ www.happyreading.in.th ดาวน์โหลดแล้วอย่าลืมปริ้นมาอ่านมาเล่นทำกิจกรรมสนุกๆกับเด็กกัน เพื่อให้นิทานมีชีวิต และนิทานไม่ได้จบแค่การเล่านิทาน หนังสือเดินทางสร้างสุขเพื่อเด็กปฐมวัย แล้วเราจะได้ไปกันต่อครับ